จากคลิปที่แล้วนะครับที่ปลามังกรของเราป่วยนะครับเป็นโรคหางเปื่อยหางเน่าประมาณนี้นะครับตอนนี้เราได้ทำการรักษาแล้วนะครับเป็นเวลา1อาทิตย์แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ปลามังกรของเราเนี่ยหลังจากรักษา1อาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนจะมาดูเราย้อนไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ปลามังกรเป็นโรคหางเปื่อยเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เหมือนปลามังกรผมเนี่ยจะไม่สบายเป็นโรคด้วยนะครับเห็นไหมครับครีบตรงหางเปื่อยน่าจะเกิดจากน้ำสกปรกและมีเชื้อโรคนะครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับว่าทำไมปลามังกรของเราเนี่ยถึงหางเปื่อยนะครับ เกิดจากน้ำนะครับคุณภาพน้ำสกปรกนะครับ พอน้ำสกปรกปุ๊บ นี่แหละครับทำให้น้องปลามังกรของเรามีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ และผมเลยไปดูวิธีรักษามานะครับ ในกลุ่มปลามังกรเนี่ยมีพี่ๆเขาแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวันเปลี่ยนครั้งละ 30% นะครับแล้วส่วนกรองเนี่ยให้ล้างและทำความสะอาด และที่สำคัญเนี่ย ให้ไปซื้อยาต้านแบคทีเรียมาใช้กับน้องด้วยนะครับ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยไม่นานครับก็รักษาหายนะครับ แต่ว่าต่อไปเนี่ยต้องดูแลคุณภาพน้ำให้ดีเลยนะครับเพราะเรื่องคุณภาพน้ำเนี่ยสำคัญกับปลามังกรมากนะครับและสำคัญต่อสุขภาพของน้องๆมากเลยนะครับ คลิปวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตอาการของปลามังกรเรานะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเรานำเสนอไปว่าปลามังกรของเราเนี่ยป่วยนะครับเนื่องจาก คุณภาพของน้ำไม่ดีน้ำสกปรกนะครับทำให้น้องปลามังกรเนี่ยเป็นโรคหางเปื่อยนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการรักษาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปอัปเดตการรักษาของน้องกันนะครับว่าผลการรักษาเป็นยังไงนะครับติดตามชมกันนะครับ หลังจากที่เราได้รับคำแนะนำจากพี่ๆในกลุ่มเลี้ยงปลามังกรนะครับว่าถ้าปลามังกรหางเปื่อยเนี่ยเกิดจากคุณภาพน้ำสกปรก ให้เราทำการเปลี่ยนน้ำทุกวันวันละ 30% นะครับแล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนกองด้วยพวกใยกองเนี่ยทำความสะอาดใยกอง แล้ว สุขภาพของปลาเนี่ยจะดีขึ้นตอนนี้ผ่านมาได้1อาทิตย์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ หางของปลามังกรเรา ที่แหว่งๆเนี่ยตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาเกือบเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมครับแสดงว่าคำแนะนำที่เราได้จากพี่ๆในกลุ่มเลี้ยงปลามังกรเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนน้ำน้องอีก 30% นะครับเพราะผมทำแบบนี้มา1อาทิตย์แล้วเปลี่ยนน้ำ 30% พร้อมกับล้างใยกองนะครับเพื่อให้คุณภาพน้ำน้องสะอาด เดี๋ยววันนี้มาทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะเอากองตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยใส่ต่างหากเนี่ยผมจะเอามาล้างก่อนนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับผมใส่ใยกองชั้นนี้ไว้ กองสิ่งสกปรกได้เยอะเลยครับเห็นไหมครับ ดำเลยครับเดี๋ยวเราจะเอามาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอากองตัวนี้ออกกันก่อนนะครับ เห็นคราบสกปรกไหมครับ โห นี่ครับสกปรกมากครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกตัวนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เยอะจริงๆครับและเป็นคราบแข็งเลยครับสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับเห็นไหมครับน้ำสกปรกมากครับเป็นขุยไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดกันนะครับเพราะตัวนี้นะครับที่ทำให้น้ำสกปรกทำให้ปลาของเราป่วยพวกนี้เลยนะครับ นี่นะครับเรากำลังดูดสิ่งสกปรกออกนะครับเห็นไหมครับ เป็นก้อนเหมือนก้อนขี้โคลนเลยครับสีน้ำตาล นี่ครับเดี๋ยวผมจะดูดออกให้หมดเลยนะครับ พวกนี้มันเป็นคราบที่ออกมาจากกองนะครับตอนนี้ผมเอากองถอดกองออกมาล้างนะครับ เป็นคราบโอ้โหเยอะมากครับดูดิครับ ตอนนี้ผมกำลังดูดออกนะครับ คราบพวกนี้แหละครับทำให้น้ำเราสกปรก จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้องดูดออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสกปรกนะครับไม่ควรเก็บไว้ในตู้ปลานะครับพวกนี้อย่าให้มีเลย น้ำอาจจะเสียและน้ำจะสกปรกได้พวกนี้จะทำให้คุณภาพน้ำมันไม่ดีได้นะครับ ต้องเอาออกให้เกลี้ยงครับ เยอะมากนะครับดูดิครับดูที่ผมแพนดูดิครับเห็นไหมครับ อยู่ตามใต้ตู้เท่านั้นเลยครับเยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอเวลาดูดสิ่งสกปรกพวกนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูดเสร็จปุ๊บ ผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้เราลดน้ำเหลือ 70% แล้วนะครับเราถ่ายออกไป 30% นะครับเดี๋ยวผมขอเอากองตัวนี้ไปล้างก่อนนะครับ เจนช่วยพ่อล้างหน่อยลูก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอากองตัวนี้แหละไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับมาดูครับสกปรกมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราถอดล้างก่อนเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้หนักสุดเลยเห็นไหมครับ โอ้โหดูดิครับ ดูน้ำครับ น้ำเป็นสีน้ำตาลเลยครับตัวนี้ กองใยแก้วเนี่ยกองได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกองหยาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหยาบอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเลยนะครับ แต่ว่าใยแก้วนี่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับล้างแล้วแล้วกองใยแก้วผมเปลี่ยนแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับล้างแล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันครับ ใส่ไปเลยครับ ผมตั้งไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับจะตั้งไว้ด้านข้างแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกองตัวนี้นะครับ โอ้โห ดำมากครับดูสิครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดเปลี่ยนแบบทุกวันนะครับเนี่ยยังดำขนาดนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อใหม่ผมซื้อมาชุดหนึ่ง20 บาทนะครับชุดหนึ่งเนี่ยตัดใช้ได้ประมาณ4วันนะครับ20 บาทตกวันละ5 บาทเองครับ นี่ครับใยแก้วตัวใหม่ของเราเดี๋ยวเราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไว้ตรงที่น้ำไหลนะครับพยายามนี่ครับด้านนี้นะครับด้านที่เป็นซี่น้ำซี่ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ไว้เยอะนะครับเพราะน้ำจะไหลจากทางนี้ไปสิ่งสกปรกก็จะไหลไปตามรูพวกนี้นะครับลงมายังกองของเรานะครับ มุมนี้อัดไว้เยอะเลยครับ เพราะจะเป็นมุมที่สกปรกที่สุดนะครับมุมนี้ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับเกลือนะครับ ระหว่างเติมน้ำเนี่ยผมจะใส่เกลือไปด้วยเห็นไหมครับ1ช้อนพอนะครับ เกลือเนี่ย จะช่วยให้ปลาอารมณ์ดีนะครับและสามารถกำจัดเชื้อโรคได้บางชนิดนะครับเกลือเนี่ยสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่เกลือทุกครั้งนะครับที่เปลี่ยนน้ำนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำแล้วนะครับ ผมก็เปิดระบบปั๊มแล้วเปิดไฟแล้วเห็นไหมครับ น้ำใสสะอาดเลยครับ แค่นี้นะครับปลามังกรของเรา ก็เลี้ยงปลามังกรได้อย่างสบายแล้วนะครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้ปลามังกรจากคลิปที่แล้วอ่ะ หางเนี่ยจะแหว่งไปเยอะเลย ตอนนี้ขึ้นมาเกือบหมดแล้วนะครับ ผมว่าเนี่ย เริ่มจะสมบูรณ์ประมาณ 90% แล้วนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่เรารักษามา1อาทิตย์นะครับ และผมต้องยอมรับนะครับว่าผมเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงปลามังกร ตัวนี้เป็นปลามังกรตัวแรกที่ผมเลี้ยงนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูก แล้วก็ศึกษาวิธีเลี้ยงตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปหาความรู้ตามกลุ่มคนเลี้ยงปลามังกรนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มือใหม่อย่างผมด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วยติดตามการอัปเดตการเลี้ยงปลามังกรของผมไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ